เทียมเจียวไม่เยอะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาที่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาบรรทัดทองนะคะ นี่วันนี้คุณแม่สั่งมาเยอะเลยคุณแม่ชอบกินแบบแซ่บๆนะคะร้อนๆแซ่บๆอันนี้เป็นลูกชิ้นกุ้งอันนี้เกี๊ยวกรอบอันนี้ปลาเส้นทอดอันนี้ก็คือหนังปลาทอดกรอบค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา มาชอบกินแซ่บๆนี่ใส่ลงไปเลย <laughs> ไม่มีใครเห็นใส่แม่งลงไปเลย <laughs> นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา ใส่ลงไปเลยเจ้าค่ะ <laughs> ใส่ลงไปเลยเจ้าค่ะ นี่พริกน้ำส้มใส่ลงไปเลยโอ้โห <laughs> น่ากินสุดๆหนูเอาไอ้นั่นมาเส้นเล็กแห้งไม่งอก นี่คุณผู้ชม นี่ใส่น้ำตาลลงไปเลย ใส่ลงไปเยอะๆ แซ่บแน่ <laughs> แต่กล้องจามเลยค่ะ <laughs> อืม แต่กล้องถึงกระจามเลยนะคะ แซ่บ คุณแม่ชอบกินแซ่บๆเผ็ดๆค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่ค่ะ นี่ใส่นี้ลงไปเลย โอ้โหน่าอร่อยที่สุด อร่อยที่สุดในปัตตภี อืม ลูกชิ้นปลาบรรทัดทองลูกชิ้นปลาบรรทัดทอง อืมแซ่บมาก แซ่บมากเลยค่ะลูกชิ้นปลาเขาอร่อยมาก ลูกชิ้นปลาที่นี่อร่อยมากคุณผู้ชม อืม ลูกชิ้นปลาอร่อยคุณผู้ชมอร่อยมากเลย อันนี้ลูกชิ้นกุ้ง อืม อร่อยมาก อันนี้เป็นปลาเส้นค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาปลาเส้น อันนี้ไม่ใช่หือกล้วยหือกล้วย อืม อืม อร่อยมาก อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา อืม อืม เกี๊ยวทอดเขาอะอร่อยมาก เกี๊ยวทอดอร่อยมากคุณผู้ชม อืม อร่อย เขาทอดใหม่ๆร้อนๆเลยอร่อยมาก คุณผู้ชมเจ้าขาคุณแม่ก็จะมา ตอนกินอาหารนะเราต้องมีตัวช่วย เพราะเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ บางที่อ่ะเราอ่ะรีวิวอ่ะบางทีอ่ะสิบที่เลยคุณผู้ชม สิบที่เลยค่ะระวังหล่นผักเข้ามานิดหนึ่งมันจะหล่น เราก็มีตัวช่วยตัวนี้นี่คือ Slim Drink Fiber Slim Slim Drink Fiber เนี่ย มันจะดีท็อกล้างลำไส้ รับประทานก่อนนอนนะคะแปดชั่วโมงพุงยุบเลย นี่คุณผู้ชมห่อหนึ่งเนี่ยมันจะมีสิบห้ากรัมชงกับน้ำธรรมดานี่แหละค่ะ สะดวกสบาย เป็นหัวเชื้อไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลคุณผู้ชมอร่อยมาก อร่อยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ นี่ค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยเช็คเช็คเช็คแบบนี้เลยนะคะเช็คแบบนี้เลยค่ะ กล่องหนึ่งมันจะมีสิบซองซองหนึ่งจะสิบห้ากรัมห้าร้อยไม่ขายเราขายเพียงสองร้อยห้ากล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีสิบสองกล่อง สองพัน ส่งฟรีตกกล่องละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเราขายส่งนะคะเราขายถูกที่สุดในประเทศไทยเราส่งออกไปทั่วโลกเลยเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หนึ่งแสน คนค่ะคุณผู้ชมนี่เทใส่แบบนี้เลยนะคะ โอ้ นี่สีสันน่ารับประทาน รับประทานหนึ่งเดือนนะคะ สองพัน บาทสิบสองกล่องหนึ่งร้อยยี่สิบซอง น้ำหนักลดเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาลดเลยหนึ่งกิโลสิบกิโลกรัม นี่ค่ะ Slim Drink Fiber Slim Drink Fiber กล่องละห้าร้อยไม่ขายขายเพียงสองร้อยห้ากล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีสิบสองกล่อง สองพัน ส่งฟรีตกกล่องละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะเราส่งออกไปทั่วโลกสนใจนะคะโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลย แอท ลีน่า ดอท แกง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ค่ะส่วนอันนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาอันนี้ก็คือ Slim Drink Thai Tea จริงๆต้องชงในน้ำร้อนมันจะอร่อยกว่านะคะมันจะหอมแต่ชงถ้าเราออกมาอย่างนี้มันก็ไม่สะดวกใช่ไหมเราก็ชงในน้ำเย็นธรรมดานี่แหละค่ะ นะคะ แต่ถ้ามันเป็นแก้ว shake เป็นขวด shake อะมันจะดีมากเลยคุณผู้ชมขวด shake อะเป็นขวด shake นะคะมันจะแบบ มันจะมันจะมันจะละลายเร็วแต่ว่าถ้าเราแก้วชงก็ได้เนี่ยเนี่ยแม่ก็เอาน้ำธรรมดาชงนะคะแต่แนะนำว่าให้ใช้น้ำร้อนเดือดๆเลยมันจะหอมจะอร่อย Slim Drink Thai Tea เราได้รับรางวัลระดับโลกอร่อยที่สุดในโลกนะคะเราก็ได้รับรางวัลระดับโลกมาแล้วห่อละห้าร้อยไม่ขายเราขายเพียงแค่สองร้อยค่ะแล้วก็ สิบห่อหนึ่งหกห่อหนึ่งพันส่งฟรีสิบห่อพันห้าส่งฟรีสิบสี่ห่อสองพันส่งฟรีสามสิบห่อสี่พันส่งฟรีสามสิบห่อเนี่ยมันจะมีสามร้อยซองนะคะชงได้สามร้อยแก้วนะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ นี่ค่ะ อร่อยที่สุดในโลกแต่แนะนำนะคะให้ชงกับน้ำร้อนน้ำร้อนมันถึงจะอร่อยมันถึงจะหอมค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานะคะน้ำร้อนถึงจะหอมถึงจะอร่อยนี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาสลิมดิ้งไทยที ห่อหนึ่งเนี่ย ห้าร้อยไม่ขายขายเพียงแค่สองร้อยห่อหนึ่งมีสิบสิบซองซองในสิบห้ากรัมไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะอร่อยที่สุดในโลกได้รับรางวัลระดับโลกเราขายส่งค่ะขายถูกที่สุดในประเทศไทยเป็นหัวเชื้อไม่ได้ผสมแป้งไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะห่อละห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยหกห่อ หนึ่งพัน ส่งฟรีสิบห่อ หนึ่งพันห้าร้อย ส่งฟรีสิบสี่ห่อ สองพัน ส่งฟรีสามสิบห่อ สี่พัน ส่งฟรีสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลย at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ค่ะ at leena gang ไลน์ชื่อเขาตอนนี้มีโปรนะคะโปรเข้าพรรษาสามห่อหกร้อยบาทส่งฟรีค่ะโปรสิ้นสุดนะคะสิ้นสุดวันนี้นะคะยี่สิบแปดกรกฎาคมนะคะสิ้นสุดเที่ยงคืนค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาอร่อยมากๆจะกินให้คุณผู้ชมดู ชื่นใจ อันนี้แม่สั่งแห้งแห้งมานะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นแห้งเส้นเล็กแห้ง เป็นเส้นเล็กแห้งนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาโอ้ติดกันละ ลูกชิ้นปลาที่นี่อร่อยมาก นี่สั่งเส้นเล็กแห้งมากินค่ะคุณผู้ชม นี่ถั่วถั่วป่นเขาน่ากินมากเลยถั่วป่นเขาน่าจะคั่วเองนะเดี๋ยวคุณแม่ปกติกินถั่วไม่ค่อยได้นะเพราะว่าแม่จะแพ้สารท็อกซินไงแต่อันนี้ลองลองใส่ดูเพราะถั่วเขาดูน่ากินน่าจะคั่วเองนะคั่วเองน่าจะคั่วเอง เส้นเล็กแห้ง ลูกชิ้นปลาที่นี่ค่ะอร่อยมาก อืม อืมถั่วคั่วเอง สุดยอด อร่อยมาก ลูกชิ้นปลาที่นี่อร่อยอืม อืมอร่อยมาก คุณผู้ชมอร่อยมากอ่ะ อืม อืม คือจะบอกว่า เส้นเล็กที่นี่ของเขาว่าหนึบ อร่อยมาก ปลาเส้นก็อร่อย อืม ถั่วป่นก็อร่อยมากอ่ะ เรียบ อืม สุดยอด สนใจโทรมาเลยนะคะ สลิมดิ้งไทยตีห่อละห้าร้อยไม่ขายขายเพียงสองร้อยห้าห่อหนึ่งพันส่งเอ้ยหกห่อ หนึ่งพันส่งฟรีสิบห่อพันห้าส่งฟรีสิบสี่ห่อสองพันส่งฟรีสามสิบห่อสี่พันส่งฟรีแล้ววันนี้มีโปร สามห่อหกร้อยโปรเข้าพรรษาหยุดยาวหกวันค่ะโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยนะคะ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g สวัสดีค่ะ